ใน เอาไม้ใส่มันเต็ม อย่ามีช่องว่าง
เปิดเบิ่งเด้อมื้อแลง เขาที่ออกคลิป ตึงงัวตึงเผาถ่านนี่ล่ะ
อ้าว วันนี้ก็ก่อไฟข้างล่างครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาเบิ่งนะครับเตาเผาถ่านนะครับของ ลุงบอลี่ครับ นี่ครับ เตาเผาถ่าน นี่ครับ พามาเบิ่งข้างใน เอาไม้ใส่มันเต็ม อย่ามีช่องว่าง
เปิดเบิ่งเด้อมื้อแลง เขาที่ออกคลิป ตึงงัวตึงเผาถ่านนี่ล่ะ
อ้าว วันนี้ก็ก่อไฟข้างล่างครับ มีอากาศแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาเลยครับ
วาดว่าควันที่ออกปองนี่
นี่ปิด ทั้งนี้เดี๋ยวท่านลงอยู่ กับปิดให้มันสนิทนะครับ อย่ามีอากาศเข้า กับปิดเสร็จก็
ควันมันที่ออกนี้
ควันมันก็สิออก นั่นครับพอที่นี่ก็ รอจนกว่า ควันสิหมด นะครับแล้วก็มา เอาผ้าอุดไว้ บ่ให้อากาศมันเข้าไฟก็สิดับเองครับ นี่ก็เก็บนะครับ นี่ ครับตอนเก็บเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ
มาคือเก่าตัว
เสร็จแล้วก็ใส่ถุงหนึ่งถังต่อหนึ่งถุง